ต้องบอกว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราไม่ได้บอกธัญญ่าตั้งแต่ เมื่อเช้านี้ตัดภาพไปที่หน้าเธอเดี๋ยวดีกว่านะครับ
อะไรอีกแล้วเหรอ
ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ <laughs> เราไม่ได้บอกเธอแต่เราสี่คนทราบเพราะว่ามีอยู่ท่านหนึ่งที่เราเชิญมาร่วมรายการกับเราในเช้านี้สนิทสนมกับธัญญ่ามาก
อืม
ครับ
นะแล้วต้องขอบอกว่าเป็นบุคคลซึ่งธัญญ่ารักมากด้วย
อุ้ย
นะ
ใช่หรอ
ขอเชิญต้อนรับคุณสัญชัยฮะ ขอต้อนรับพี่เป๊กครับ
ตลก ตลกและตลกจริง
ทำไมอ่ะพี่เป๊กมา
อ้าวสวัสดีพี่เป๊กคร
พี่เป๊กัเชิญคุณ
บ ขอ
เป๊กสวัสดี
เป๊กสัญชั
เชิญพี่เป๊กสัญชัยฮะ
ครับ
ยมดมดดำไม่ใช่แล้วล่ะมา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่มี
เนตัน
เนตันนี่มาแล้ว
สวัสดีครับเนตันโอ้โห
นี่หน้าเหมือนกันเด้เลยสวัสดีครับสวัสดี
โถ โถโถ
นี่ลูกชายสุดที่รักพี่ธัญญาเลย
ครับหน้าเหมือนไหมล่ะ
โหหล่อมากเลยอ่ะ
หน้าเหมือนไหมล่ะ
เนตันนั่งนั่งนั่งนู่น
เออ
นั่งนั่ง
หน้าเหมือนธัญญา
หน้าเขาเหมือน
นั่ง
เดี้ยเลย
กัน
นั่งนั่ง
เล่าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเนตันเนี่ยเคยมาเป็นแขกรับเชิญของผมในเช้าดูวูดดี้นะ
อ้าวเป็นไง
ครับ
ตอนนั้นมาพูดถึงพี่ย่านะครับตอนนั้น ถือว่าเป็นหลานที่หน้าตาดีมาก
อายุ
หล่อมาก
กำลังเข้าวงการ
เท่าไหร่แล้วในตันปีนี้
เอ่อเดือนหน้าสิบแปดแล้วครับ
สิบแปดแล้วอะ
เฮ้ย
แปดจะขวบ
เออ
จริงเหรอ
เออ
เนตันต้องเปิดเนตันต้องเปิดหน้าไปทางนู้นหน่อยครับเดี๋ยวจะเห็นได้
แล้ว อ่ะมองกล้อง
นี่
แค่ด้านข้าง
หน้าเหมือนธัญ
หล่อไหม
อ่าเออ
ญาไหมล่ะ
ก็เหมือนธัญญา
เหมือนเดะเลย
เหมือนธัญญา
เหมือนตอนผมวัยเด็กๆอ่ะประมาณสิบเจ็ดแบบ
โอ้ยอ้วนมึงกล้าพูดเนาะ
แต่แบบ
เป็นลูกของพี่ชาย
เป็นเป็นลูกพี่ชายค่ะแต่คือถึงจะสิบแปดแล้วนิสัยยังเด็กมาก
อ๋อ
คือเป็นเด็กแบบ
เด็กตรงไหนอ่ะ
คือเขาเป็นคนชอบแบบ สมัยเด็กๆก็จะชอบมาหนุนตักมาให้เล่นผมมาให้เกาหลังทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ยังไงอย่างนั้นค่ะแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนเดิม
อ๋ออ้อนขี้อ้อนขี้อ้อน เหรอ
อืม
เป็น
เออ
ทำไมอ่ะ
คนพูดไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเปิดปากไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
ขออย่างเดียวเลยพี่ย่า
ก็ยังเป็นอยู่
เผาเผา
ขออย่างเดียวถ้าอยู่ในวงการนี้นะ
คือ
เผาเลยอายหลานอาย
ขอพี่ย่าอย่างเดียวถ้าอยู่ในวงการอย่าพาไปบ้านคุณมดดำ
อะไร
ไอ้บ้าฉันว่าเด็กไปจะให้ตำรวจจับฉันเหรอหรือปวีนาเรียกฉันพบเหรอ
อย่าเลยอันนี้เตือนเลย
เฮ้ยจะสิบแปดแล้วนะไม่โดนจับแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้ยดีแล้วสิบแปดแต่ปีหน้าก็ลวงได้แล้วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีแล้วเออเห็นมาตั้งแต่เด็ก
คุณคุณถามเขาก่อนไหมว่าเขาอยากให้คุณ
อาหลาน
ๆไม่เป็นไรเบอร์เบอร์เออเออเอออยู่ช่วงนี้จะกินก็กินช่วงนี้เพราะหลังจากนี้จะฉลาดแล้ว
ลวงหรือเปล่ามดดำ
มีแฟนยังฮะมีแฟนยังครับเนตัน
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับ
เพิ่งเลิกไปค่ะ
อุ้ย
ตอนแรกตกใจมากหลานดิฉันมีแฟนแล้ว
ทำไม
เหรอ
คบได้ประมาณสองอาทิตย์เลิกแล้ว
เพราะ
ทำไมอ่ะ
เอาอย่างนี้
เพราะว่า
ผู้หญิงผู้หญิงบอกไม่ยอมดูแลใช่ไหม
เอาเหรอ
เหรอ
ใช่ไหมเผาหลานสุดฤทธิ์
อะไรอะไรอะไร
พี่ธัญญา
เดี๋ยวก่อนนะเนตันตอนนี้ภาษาไทยภาษาอังกฤษอันไหนถนัดกว่ากัน
ยังไงก็ภาษาอังกฤษครับแต่ก็
เออ
คล่องขึ้นครับ
คล่องขึ้นภาษาไทยคล่องขึ้นคุณธัญญาตระกูลคุณเนี่ย
เออ
อ่า
เป็นดาราทั้งหมดกี่คนแล้วเอาจริงๆ
หน้าสวยหมด
ก็ มีมีชาชาอีก
ชาชา
ชาชา
ชา
ใช่
ชาชาอีกหนึ่ง
ชาเป็นนักร้องอยู่ที่แกรม
เป็นนักร้อง
ใช่ใช่
มี่อ่ะ
ค่ะก็มาเล่นละคร
แล้วก็มีธัญญาธัญญาเนี่ยคนแรกพี่ชายก็เคยเป็นนัก
จริงๆพี่ชายเป็นนักร้องก่อน
พี่ชายเป็นนักร้องนะ
พี่ชายเขาหล่อนะ
เป็นนักร้อง
พี่ชายเป็น
จำได้
เออ
นักร้อง
รออะไรครับพี่
เคยไปออกรายการ
พ่อของเน
เอ่อ
เคยเห็นเออ
ตันอะ
แรมเพจแรม
เอาเหรอ
แรมเพจอะพ่อเขาเป็นนักร้อง
เพจ
อ๋อเหรอพ่อเนตันเหรอ
พ่อเขาหล่อ
พ่อก็เป็นเนตันแรมเพจอะคือ
เดี๋ยวนี้ยังหล่ออยู่ไหม
อ๋อเหรอ
พ่อเนตัน
เดี๋ยวนี้อ้วน <laughs> เดี๋ยวนี้พ่ออ้วนละสมัยก่อนหล่อ
เดี๋ยวนี้หล่อไหมอ๋อเหรอสมัยก่อนเขาหล่อเขาจะ
เนี่ยทุกอย่าง
มาก
หล่อดิฉันจำได้
ลงพุงหมด
สมัยก่อนหล่อ
พ่อเขา
เฮ้ยอย่าอย่ามาอย่ามาเผาพ่อในรายการเลย
สุดๆ
เออ
กันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เผามาหลายรอบแล้ว
นี่นี่ นี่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 นะเราขอขอเข้าถึงเรื่องนี้
เป็นแม่ทุนหัว
เออ
เป็นแม่ทุนหัวใช่ไหมธัญญาเป็นแม่ทุนหัว
ก็
แม่ทุนหัวคืออะไรพี่ยังไม่รู้เลย
เออ
ก็เลี้ยงเขามาล่ะ
คือ ก็ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อก็เรียกแม่
อืม
ก็เหมือน
ทุนหัว
อยู่บ้านเดียวกันแล้วก็ตอนนั้นตอนเขาเกิดแค่ยี่สิบไงคะก็จะช่วยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเขาอยากได้อะไรเขาก็จะมาขออา
นั่นไงพ่อเขาอ่ะ
อยากได้อะไรเขาจะมาขออาตลอด
อืมอืมอืม
อืม
อืมอืม
เวลา
อืม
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 อ๋อก็เลยเป็นแม่ทุนหัว
ใช่ก็คงอย่างนั้นมั้ง
อ๋อแล้ว แล้วแล้วเรียกเรียก
อืม
เรียกว่าแม่
เรียกว่า อา อาค่ะ
อ่าเรียกว่าอาอาธัญญาครับ
ปัจจุบันนี้ก็
อาธัญญา
อาธัญญา
ปัจจุบันนี้ก็เรียก
อ่า
นี่
อืม
อา
ไงพ่อเขาหล่อไหมล่ะสมัย
อ๋อ
อ่
นี่ไงพ่อเขาหล่อไหม
หนุ่ม
าเห็นหรือเปล่า
ล่ะโอ้
ซ้ายมือ
ล่ะหน้าเขาเหมือนกันอ่ะ
แต่แต่เขาบอกอากับหลานคู่นี้เนี่ยธัญญากับหลานเนี่ยเหมือนกันเลยคืองกงกทั้งคู่เลย
งก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เออ
เรื่องอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงก
ให้เขาพูดบ้างให้เขาพูดบ้าง
งกว่าเนตันงกไหมไม่ฮะ
ผมผมผมไม่เรียกว่างกผมเรียกว่าประหยัด
อ่
อ๋อ
ประหยัด
พูด
พวก
า
ประหยัด
เด็กอเมริกัน
เป็น
ดีมากดีมากดีมาก
น่ะเนาะเป็นพวกอเมริกันอ่ะ
เออ
ประหยัดประหยัด
ประหยัด
อืม
ประหยัดทั้งคู่
ประหยัด
เออขี้เหนียว
ทำไมธัญญาสอนมาเหรออาสอนมาเหรอ
มัน อยู่ในเรา
สาย
สายเลือด
อยู่ใน genetic เออ
เลือด
อยู่ในสายอยู่ในยีน
สายเลือด
อยู่ในจีน
คุณผู้ชมให้ให้ให้เนเธอร์เล่าดีกว่านะครับเพราะว่าเราอาจจะเห็นภาพธัญญาเนี่ยแต่งตัวแต่งผ้าแต่งหน้าแต่งผมนะทุกวันออกทีวีเนี่ยแต่ชีวิตจริงตัวจริงนะของธัญญานี่เป็นยังไงเดี๋ยวให้เนเธอร์เล่าดีกว่า
เออ
ไม่ไง
เอาจริงๆเลย
อ่ะเดี๋ยว
ให้ผม
ที่บ้าน
ด้านเล่า
เล่าเหรอ
ที่บ้านเป็นยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อย
นางจะเรียนภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าตอนนี้
อยาก
Speak อังกฤษก็ได้
ก็ ไม่คือง่ายๆเลยครับ คือเวลาอยู่ข้างนอกก็แต่งตัวเรียบร้อยทำตัวดีๆครับ
อ่า
เวลาอยู่บ้านก็ สบาย
สบายยังไง
กางเกงเล
กางเกงอยู่นู่นเสื้อผ้าอยู่นี่
อะไรอะไร
แปลว่าอะไร
คือกองไว้ทั่วบ้าน
กันแกอยู่นู่นสบายเนี่ย
อ๋อกางเกงอยู่นู่นแต่ไม่นุ่งเหรอ
นางพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องนางพูดภาษาไทยไม่เก่ง
เออ
เออเออ
เดี๋ยวก่อนนะอันเนื่องมาจากวันที่ว่าเกิดธัญญา
ครับ
และเราเกิดราศีเดียวกันผมเกิดเมื่อวานผมมั่นใจว่าเธอเป็นคนที่เสื้อผ้านี่คือกองให้แม่บ้านเก็บใช่ปะ ประมาณนั้นปะ
ใช่
อืมอืม
น่า
ใช่ไหม
นั่นมันสมัยเด็กๆนะทานพูด
ใช่ครับ
อืม
อะไม่คือแม่เขาเพิ่งเอาเรียงความที่เขาเขียนส่งครูมาให้
ครับ
อืม
ฮะ
อ่านค่ะเขาเขียนแบบดีมากเลยนะตอนแรกแบบ
ครับ
เขาเขียนถึงคุณด้วย
เออ ใช่เขียนถึงว่าแบบเป็นอาที่แบบเหมือน อะไรอะมีความรับผิดชอบตั้งแต่เด็กเป็นคนที่เขาเขาเคารพเหมือนแม่คนที่สองคือรักแล้วก็ดูแลเขาคือที่อ่านแล้วน้ำตาจะไหลอะพี่ตาคืออ่านอ่านอ่าน
อ่าใช่ครับ โห
พอมาตอนท้าย แต่เป็นคนที่ไม่มีระเบียบเลย เวลาถอดเสื้อผ้าเสื้อผ้าอยู่ทางกางเกงอยู่ทาง
ใช่นี้หรือเปล่าบอสใช่นี้หรือเปล่า
อุตส่าห์
ไหน
บอส
สรุป
นี่
อันนี้เปล่า
อ่ะบอสลองอ่านเลย
อ่ะแจ็คให้แจ็คช่วยแปลหน่อยให้แจ็คช่วยแปลหน่อย
นี่ เรียงความนะฮะเรียงความอยู่นี่
อืม
ครับ
นะฮะแจ็คในเมื่อคุณไปอังกฤษมาเนี่ย
ไปอังกฤษมาสิต้องแปลหน่อย
คุณน่าจะแปลได้ถูกลองไหม
แปลแปลหน่อย
ลองไหม
อาเชิญอธิบาย
จริงเหรอมันจะเสียเวลา
ลองอ่านหน่อยไหม
เออเออมันจะเสียเวลาว่ะ
My and Tanya
<laughs> ไม่แอนเลยนะ
is away for with
พอแล้วอ่ะป่ะอ่ะคุณ
perfect
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวูดดี้วูดดี้
วุฒิไป
จ้าพี่ตั้ม
จะอ่านไหม
เดี๋ยวนั่นเป็นจะแปลแปล
มันยาวนะ
มันยาว
สั้นๆก็คือว่า
เออแปลสั้นๆเพราะพี่อยากจะพูดเรื่องนี้นิดหนึ่งเหมือนกัน
มันมันมันเป็นความชมธัญญาว่าเป็นคนมีเสน่ห์น่ารักเป็นคนสวยมีเสน่ห์ใบหน้าเล็กจมูกที่สวยไม่ซ้ำใคร
นั่นแหละอ่านน้ำตาจะไหล
อ่า
รักความสะอาดไม่เจ้ากี้เจ้าการเหมือนผู้หญิงคนอื่นมีน้ำใจชอบช่วย
เออ
อืม
เหลือคนอื่นแต่มีประโยคนึงที่ผมชอบมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาก่อนก็คือเขาบอกว่า
คือ
um, she also has a very distinct nose uh, with which I have inherited จมูกของเราเนี่ยเด่นมาก
เหมือนเหมือนกัน
เหมือนกับผมเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าเวลาที่ออกจากบ้านเนี่ยนะฮะ
อืม
กลิ่นของธัญญ่าปกติไม่ฉีดน้ำหอมที่บ้าน
อ่า
แต่พอออกจากบ้านปุ๊บกลิ่นเหมือนเนี่ย a thousand mint leaves
อ๋อกลิ่นมะนาว
เหมือนเหมือนอะไร
มิ้นท์น่ะกลิ่นกลิ่นใบ
ใบมิ้น
ตัวเขาใช่ไหม
ใบสะระแหน่หรือเปล่า
ใบสะระแหน่
ใบสะระแหน่
หนึ่งพันใบพี่ตั๊ก
เหมือนใบสะระแหน่
ใบใบสะระแหน่มันหอมหรือเหม็น
หอม
ใบใบมิ้นท์
หอมพี่กลิ่นหอม แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เนตั้นที่จะมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้ครับ
ครับ
พี่ย่าเนี่ย คือทั้งทีมาทั้งทีนะครับ ต้องบอกว่ามีความในใจ
พี่เป๊กมาไหม
มีคลิปมาฝากพี่ย่าอีก
อ๋อ
ความในใจของเขาไปชมกันเลยครับ
Hi Tanya, happy birthday to you. Don't work too hard.
Tanya, happy birthday. Wish you a lot of good health, wealth, and don't work too hard. See you at Christmas.
พี่ชาย
Happy birthday นะธัญญามีความสุขมากๆรีบกลับมาเที่ยว
พี่ชาย
นี่อยู่ที่นอกอเมริกา
เดย์ขอให้มีความสุขมากๆนะ สุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็สวยๆ สองพัน ปีอย่างนี้ไปอีกนานๆ ขอให้เลียเป็นเด็กดีน่ารักไม่ดื้อขอให้มีความรักที่ดีสมหวัง
น้องสาว
แล้วก็น่ารักพี่ย่ามากๆ
เป็นแอร์
ขอบคุณสำหรับทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างที่ดูแลกันมานะ
นั่นขับรถไป
อาจจะไม่เคยพูดแต่อยาก
อ่านไปมันนั่นน่ะ
ขับรถไป
รักจริงๆ
โอ้ยบ้านนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลย
แม่เหมือนพ่อแม่
โอ้เหมือนกัน
น้องสาวน้องสาวเกือบจะเข้าวงการครั้งนึงป่ะ
หมดเลย
น้องสาวใช่แต่ว่าเขาเหมือนเขาเป็นคนถ่ายรูปแล้วไม่ขึ้นอ่ะ
เออ
เพราะว่าด้วยโครงหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวจริงสวยสวยสวยค่ะเป็นแอ
เป็น
แล้วตกลงตกลงอ่าเนตัน
ร์ค่ะ
เนตั้นครับผม
อ่าเนตันตอนนี้งานเงินเป็นยังไงบ้างครับ
งานงานเหรอครับ
งานในวงการ
หนังกำลังจะเข้า
มี
เล่นหนัง
ตอนนี้สองสองเรื่องอะครับ
เออ
เรื่องแรกเป็นหนังสั้น
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะเข้าประมาณเนี่ยเดือนธันวาครับ
ครับ
แล้วก็ยังเรียนอยู่ด้วย
เรียนเรียน
ที่ เอ แบค ค่ะ
อ๋ออยู่เอแบคอ้าวคน
เอแบคเหรอ
ที่เดียวกับลูกสาว
โอ้
รู้สึกเขาจะเรียนพิเศษด้วยกันด้วย
จะจับจับจับคู่กันเลยไหมล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ยัง
นี่นี่เดี๋ยว
น้ำตาลน้ำตาลเนตันมันก็เข้ากันนะหนอต่อใช่ไหม
สาวไม่เป็นนะคะ
เหรอเหรออันนั้นก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แต่เขามี
ขอพูดนิดนึง
ได้พี่ตั๊ก
เรื่องราศีพิจิกพี่ไม่เถียงเลยเรื่องนี้วู้ดดี้เป็นไหม
อ่า
ครับ
เป็นประเภทเหวี่ยงของ
มีครับ
สามีดิฉันเป็น
เหรอ
เพราะงั้นคุณราศีเดียวกัน อย่าไปโทษตัวเองโทษราศี
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมหนึ่งอย่างว่าเนตั้นเนี่ยนะฮะเขามีเสน่ห์เรื่องการร้องเพลงมาก
อ่า
วันนี้เขามีเพลงมาฝากพี่สาวเขาด้วย
อ่ะ
พร้อมไหม
น้าสาว
น้าสาว
แล้ว
เชิญเนตัน
แล้วคนเล่นกีตาร์มือซ้ายใช่ไหม
ถนัดซ้ายเหรอ
แต่จริงๆก็
โอ้
เล่นได้เขาเป็นเด็กที่เขียน
ตายแล้ว
ได้สองฝั่ง
ฮะ
เล่นกีฬาได้สองฝั่งทำอะไรได้สองฝั่ง
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยทำยาก
แล้วเดี๋ยวก่อนนะสมมติคุณจะเขียนหนังสือคุณจะเลือกซ้ายหรือขวา
คือเอ่อเวลาเรียนเลขอะครับ ผมจะใช้มือนี้จด
ครับ
จดเลขครับแต่มือเนี่ยคือแบบเหมือนเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
ทำอีกอย่างได้ปะ
ใช่
เวลาเขียน essay อย่างเงี้ย
อ่ะภาษาอังกฤษก็ได้อ่ะภาษาอังกฤษอธิบายอ่ะ
ใช้มือซ้าย
เขาพูดภาษาไทยไม่เก่ง
มัน มันจะอธิบายยังไงเวลาแบบเขียนคำตอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเขาได้สองข้าง
มือนี้ก็จะเขียนเลขไป
เรียนเก่งใช่ไหมพี่อะเรียนเก่งมากใช่ไหม
ถนัดหลายมือดี
แล้วเขียนสองมือเรียนเก่งมาก
อะไรนะ
เขาถนัดหลายมือผมชอบเขาครับเท่ดี
ไหนจะร้องเพลงไหม
ร้องเพลงดีกว่าเนตั้นมา
ไปไปไป
กีตาร์ครับกีตาร์เชิญครับ
ไปตรงนู้นด้วยเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไปเหรอ
นั่ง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 ฟังนั่งฟังนั่งฟัง
โอเคเชิญครับเนตั้น
หน้าเหมือนกันทั้งบ้านเลย
เพลงชื่ออะไรเนตั้นเพลงชื่อว่า
When you say nothing at all.
Alright คุณผู้ชมครับ เพลงพิเศษที่หลานจะมอบให้กับคุณน้าในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ของธัญญ่าเนตั้นกับเพลง When You Say Nothing at All
อย่าล่มนะ
ภาวนา
เขาภาษาไทยก็ยังสับสนภาษาไทยอยู่
It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. Smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all.
ความสนุกของตื่นมาคุยยังมีอีกเพียบค่ะ
ใช่ค่ะ กดปุ่ม subscribe ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ